วันนี้เกมค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้เป็นในแบบที่เราเราวางแผนกันไว้ที่เราคิดกันไว้อะค่ะ หนูก็มองว่าเขาก็แบบเล่นละเล่นได้ค่อนข้างดีเล่นแบบ
ใช่
คนฟรีๆอิสระแบบชิลอะเขาเล่นด้วยความที่แบบสบายสบายสนุกสนาน แต่กลายเป็นว่าความตึงเครียดอะค่อนข้างที่จะตกมาที่ฝั่งเราเราเองมากกว่าค่ะในวันนี้ค่ะ
เขาแบบเหมือนแก้เกมเรามา ว่าตรงไหนจุดอ่อนของเราอ่ะมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ทำได้ดีค่ะ
อืมอืมอืม
มันทำให้เกมของเขาอ่ะมันไหลลื่นแล้วก็สนุกอะไรเงี้ยมันมันแล้วเป็นเราเองที่รู้สึกว่าเราทำไม่ได้ มันก็เลยทำให้เราแบบตึงเครียดเหมือนแบบเราใช่เหมือนเราตั้งใจเราอยากจะทำให้ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมันมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังไว้
ใช่ เหมือนเราตั้งใจอ่ะ
แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็ก็ต้องยอมรับค่ะว่าพวกเราผิดพลาดเองแล้วก็เล่นไม่ได้ตามตามระบบที่ที่เราวางแผนไว้ แล้วก็ชื่นชมโครเอเชียที่เขาแบบทำการบ้านเรามาดี เขารู้ว่าจุดอ่อนของเราตรงไหนเขาก็แบบทำการบ้านมาดีเลยค่ะทำให้เขาแบบมีคะแนนแล้วก็ชนะเราไป ส่วนเราก็ต้องกลับไปเอ่อแก้ไขพัฒนาทีมของเราต่อไปค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันสนามที่ไทยนะคะ
ค่ะอย่าเพิ่งท้อค่ะอย่าเพิ่งท้อใจ
อยู่ข้างๆพวกเราก่อนนะคะ
อย่าใช่อย่าเพิ่งหมดหวังในตัวพวกเราคือพวกเราสู้กันมาขนาดนี้แล้วอ่ะคือแบบหนูอยากให้ให้ทุกคนอ่ะเชื่อมองเราเหมือนครั้งแรกที่มองเราอะค่ะว่าแบบเหมือนครั้งแรกที่แบบมองเราปีที่แล้วอะเหมือนแบบทุกคนไม่ได้มาคาดหวังไม่ได้มากดดันในตัวพวกเราแบบ
อืม
<laughs> เอาไหมคือแบบหนูอะอยากให้ทุกคนอะให้กำลังใจติได้ก็ด่าได้แต่แค่แบบกำลังใจมันก็สำคัญกับตัวพวกเราอะ
ใช่ค่ะ
ก็หนูว่าเขามาดีนะวันเนี้ยทีมเขามาดีมากแต่ว่ากลายเป็นอ่าฝั่งของเราที่มีข้อผิดพลาดอย่างที่พี่วานบอกข้อผิดพลาดของเราก็คือมันอาจจะเยอะมากกว่าของเขาคือของเขาก็ทำการบ้านของเรามาดีแล้วแบบ แต่ก็ไม่เสียจะว่าเสียดายไหมก็เสียดายอยู่ แต่พวกเราก็แบบเล่นกันแบบเต็มที่สุดพลังแล้วค่ะ ก็ <laughs> ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนนะ
ก็เป็นเกมที่ต้องชมเชยนะครับ ทางโครเอเชียเองในการเล่นนะครับ เขาเล่นได้ดีมากต้องต้องยอมรับในวันนี้นะครับ รวมถึงของเราเองเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการเล่นเยอะนะครับ ก็เลยทำให้พลาดไปในวันนี้ครับ
ก็เกมนี้เราเราก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพร่างกายแล้วก็เรื่องสภาพของเกมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราคิดว่าสนามเนี้ยไม่เป็นไรค่ะอาจจะแบบว่าเอ่อแพ้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเก็บได้แค่แต้มเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามที่ไทยอะค่ะ
ก็ดูแล้วยังยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เราต้องยอมรับว่าเรื่องของการเล่นของเราเนี่ย ผมว่ามันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เรื่องของสภาพจิตใจในเรื่องของการเล่นด้วยนะครับ ต้องต้องเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ บางจังหวะเล่นดีก็ดีใจหายนะครับ ไม่ดีก็คือไม่สามารถรักษามาตรฐานในการเล่นได้ เราต้องพยายามในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้ได้ครับผม